Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโรสอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูโรสจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมเกมการศึกษาในหน่วยเรื่อง ของเล่นของใช้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ คุณครูโรสพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ยอีกครั้งนะคะเด็กๆ เราร้องพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสามเล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆตบมือตัวเองหน่อย เด็กๆคะฝั่งนี้คืออะไรคะ เก่งมากค่ะและฝั่งนี้ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นของเล่นของเล่นก็คือเป็นสิ่งที่เด็กๆเอาไว้ใช้เล่นทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหุ่นมือลูกบอลกองชุดหรือว่าระนาดของเล่นรถไฟไม้บล็อกต่างๆก็คือเป็นของเล่นที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเล่นแล้วทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความสนุกสนานใช่ไหมคะเด็กๆเคยเล่นบ้างไหมเอ่ย อ่าต่อไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นของใช้ของใช้ก็คือเป็นสิ่งที่เด็กๆเนี่ยเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันก็คือไม่ว่าจะเป็นกรรไกรกรรไกรเอาไว้ตัดกระดาษเด็กๆเคยตัดกระดาษกับกรรไกรไหมคะ อ่าเคยใช่ไหมล่ะคะต่อไปก็จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าเอาไว้สะพายกระเป๋าไปโรงเรียนแล้วก็จะเป็นดินสอไม้ดินสอเอาไว้ขีดเขียนระบายสีแก้วจานเอาไว้กินเอาไว้ดื่มครีมอาบน้ำรองเท้าหรือว่ากระทะเอาไว้ทอดไข่นั่นเองใช่ไหมคะซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็จะเป็นของเล่นและก็ของใช้นั่นเองเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นเกมของคุณครูนะคะคุณครูมีวิธีการเล่นเกมของคุณครูมีอยู่ว่า เกมของคุณครูจะให้รูปภาพมา เดี๋ยวคุณครูจะให้รูปภาพมา แล้วก็เด็กๆนะคะ ก็เลือกว่าสิ่งนี้เป็นของเล่นหรือของใช้อ่ะลองดูตัวอย่างสิคะ อันนี้ เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากค่ะ คือของเล่นก็คือตุ๊กตา ตุ๊กตาก็คือของเล่น เดี๋ยวต่อไปเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า เกมของคุณครูก็คือมีชื่อว่าเกมจำแนกของเล่นของใช้นั่นเองค่ะ ไปกันเลย เด็กๆคะ รูปแรกคือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากเลยค่ะ คือของเล่น รูปที่สองคือกรรไกร กรรไกรเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากเลยค่ะ คือของใช้ รูปที่สามคืออะไรคะ คือระนาดของเล่น ระนาดของเล่นเนี่ยเป็นของเล่นหรือของใช้คะ ใช่แล้วค่ะ คือของเล่น แล้วรูปที่สี่ล่ะคะ กระเป๋าไปโรงเรียนคือของเล่นหรือของใช้คะ ใช่แล้วค่ะ คือของใช้ รูปที่ห้าก็คือรถไฟของเล่น เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ใช่แล้วเด็กๆน่าจะเคยเล่นก็คือของเล่นนั่นเอง ต่อไปรูปที่หกคือรูปอะไรคะ ฟุตบอล ฟุตบอลก็คือเป็นของเล่นหรือของใช้คะ ใช่แล้วเก่งมากเลยค่ะ ก็คือของเล่นเอาไว้เตะบอลใช่ไหมล่ะคะ เอ แล้วรูปที่เจ็ดล่ะคะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วก็คือดินสอเอาไว้เขียน ดินสอเป็นของเล่นหรือของใช้นะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือของใช้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปรูปที่แปด เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันคืออะไร ใช่แล้วก็คือแก้วน้ำกับจาน เอ จานของคุณครูเนี่ยเป็นรูปอะไรนะไหนใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วก็คือนกฮูก จานแก้วเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือของใช้ ของใช้แก้วเอาไว้สำหรับดื่มน้ำ จานเอาไว้สำหรับกินข้าว เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูรูปที่เก้ากันเลยค่ะ รูปที่เก้าคือ หุ่นมือ หุ่นมือรูปอะไรคะ หุ่นมือรูปยีราฟใช่แล้วค่ะ หุ่นมือนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ใช่แล้วก็คือของเล่นนั่นเอง รูปที่สิบก็คือ รูปบล็อกรูปทรงนั่นเอง รูปบล็อกรูปทรงนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คือของเล่น ต่อไป ต่อไปนะคะ รูปที่สิบเอ็ดก็คือครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำเอาไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วเอาไว้อาบน้ำถูตัวเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากเลยค่ะก็คือของใช้นั่นเอง แล้วรูปที่สิบสองล่ะคะคือ รองเท้า รองเท้าเป็นของเล่นหรือของใช้เอ่ย ใช่แล้วเป็นของใช้เอาไว้สวมเอาไว้เดินใช่ไหมคะ รูปที่สิบสามก็คือ ใช่แล้วของเล่นกลองชุดอันนี้เด็กๆน่าจะตอบได้ก็คือ ของเล่นนั่นเอง แล้วรูปที่สิบสี่นี้ล่ะคะคืออะไร ใช่แล้วคือสีไม้สีไม้เด็กๆเอาไว้ทำอะไรคะ ระบายสีฉะนั้นเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากเลยคือของใช้เอาไว้ระบายสีนั่นเองที่สิบห้ารูปที่สิบห้าเป็นของเล่นหรือของใช้คะไม้บล็อก เอ บี ซี เก่งมากเลยค่ะคือของเล่นและรูปสุดท้ายรูปที่สิบหกกระทะเอาไว้ทอดไข่เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของใช้นั่นเองตบมือให้ตัวเองหน่อย เป็นไงบ้างคะเด็กๆเกมที่คุณครูโรสนำมาฝากในวันนี้สนุกกันไหมล่ะคะ ถ้าสนุกตบมือตัวเองหน่อย คุณครูโรสหวังว่าเกมที่คุณครูโรสนำมาในวันนี้เด็กๆจะชอบถ้าเด็กๆชอบแล้วก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาเล่นด้วยกันนะคะ เกมก็จะได้สนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกแต่เอ๊ะเมื่อเล่นแล้วก็อย่าลืมเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้คุณครูโรสจะมาฝาก ช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเด็กๆอย่าลืม สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะและก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์กันด้วย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูโรสแล้ว สวัสดีค่ะบ๊ายบาย